ดูดวงชาวราศีกรกฎ อำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา เตือนแล้วเตือนอีก ใจคนนี้ดำยิ่งกว่างู ครับผมงูยังมีเขาเรียกว่ารักลูกตามติดช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาเรื่องราวแห่งโลกแห่งวิญญาณ แต่สิ่งเหล่านี้คนใจดำเข้ามาในโชคชะตาชาวราศีกรกฎต้องระวังเป็นพิเศษเตือนแล้วนะอย่าเข้าไปยุ่งก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศ ศัตรูหมู่มารพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนานะผมเขาว่ากันว่าโบราณว่านะผมกันแก้คุณไสยมนต์ดำนะครับ พบไพรีพินาศติดตัวศัตรูหมู่มารจะแพ้ภัยไปเองนะผมไม่ใช่เขาอยู่ดีๆนะผมจะแพ้ภัยกันทุกคน คนคิดดีก็จะได้ดีคนคิดร้ายก็พังพินาศไปเอง นะผมและพบ กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะครับเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรม นะผมมารยังสะดุ้งนะผมให้ท่านพบเหรียญติดตัวคู่กับพระไพรีพินาศ ครับศัตรูหมู่มารพังพินาศเหรียญละ250บาทนะครับทักไลน์มา sunny4289 ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นระบบเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องระแวดระวังกับศัตรูหมู่มารมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ศัตรูของท่านก็แพ้ภัยไปเอง The Magician บังเกิดสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านค่อยๆเก็บเกี่ยวเก็บเงินสดให้มากๆจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้และได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตานี้เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็แปลว่าโชคชะตานี้จะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะได้บุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่ให้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The World Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จ ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาและวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซะที่ไหน The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นกล้าที่จะยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น พระราชาถือดาบบ่งบอกถึงว่าดวงนี้ต้องเอาจริงเอาจังใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบท่านจะได้ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับเรื่องราวต่างๆของตัวเอง นะผมการชิงไหวชิงพริบท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในเมื่อมีคนมาคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตานี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200บาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับ4คำถามแถม1 800บาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับถ้าท่านไม่มีคำถามท่านก็พิมพ์มาการงานการเงินความรักอาจารย์นะหมอซันส่งคลิปให้4นาที400บาท8นาที800บาททักไลน์มา sunny4289 ครับ ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีกรประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ มากมายแม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ด้วยความอดทน และความพยายามคุณจะสามารถฝ่าฟันและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด มาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้กับงานที่ทำอยู่เหมือนกับปูที่กำลังพยายามปีนออกจากกระทะร้อนๆแต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ก็ดูเหมือน จะไม่มีความก้าวหน้าอย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับเพราะหลังวันที่10เป็นต้นไปดวงด้านการงานของคุณจะเริ่มสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถของตัวเองมากขึ้นเหมือนกับปูที่ได้ออกจากกระทะและได้ว่ายน้ำ ในทะเลกว้างอิสระที่จะแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่อาจมีโครงการใหม่ๆ ที่ท้าทายเข้ามาซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการพิสูจน์ตัวเอง และก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการสำคัญ ซึ่งต้องประสานงานกับหลายฝ่ายแม้จะรู้สึกกดดันในตอนแรกแต่ด้วยความรอบคอบและความสามารถในการดูแลทีมแบบอบอุ่นเหมือนแม่ปูที่ปกป้องลูกน้อยคุณจะสามารถนำพาทีมฝ่าฟันอุปสรรค และทำให้โครงการประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เปรียบเสมือนปูที่กำลังสร้างรังใหม่ที่แข็งแรงและปลอดภัยกว่าเดิมแม้อาจต้องใช้เวลาและความพยายามแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าในระยะยาว อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าในช่วงวันที่ 20 25 เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายเหมือนกับปูที่สื่อสารด้วยก้ามแทนคำพูด ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ดังนั้นควรใช้ความระมัดระวังในการสื่อสารให้ชัดเจนและตรงไปตรงมา ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎค่อนข้างผันผวนเหมือนกับคลื่น ในทะเลที่มีทั้งช่วงซัดสาดแรงและช่วงสองงบนิ่งในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเปรียบเสมือนปูที่พยายามจะคีบเหรียญทองแต่กลับหลุดมือไป แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับเพราะหลังจากวันที่ 12 เป็นต้นไปดวงการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเงินทองจะไหลเข้ามาจากหลายทางทั้งจากการทำงานประจำและรายได้เสริมเหมือนกับปูที่เจอแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ที่สร้างรายได้ก้อนโตเปรียบเสมือนปูที่คีบได้ก้อนทองคำใหญ่จากใต้ทะเล ตัวอย่างเช่นหากคุณทำธุรกิจร้านอาหาร อาจมีกลุ่มลูกค้าบริษัทใหญ่มาจัดเลี้ยงที่ร้านของคุณหรือได้รับออเดอร์จัดเลี้ยงนอกสถานที่หลายงานในเดือนนี้ทำให้รายได้พุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนในช่วงวันที่ 18 22 เพราะอาจมีเรื่องให้ต้องเสียเงินโดยไม่คาดคิด หรือการลงทุนที่ดูเหมือนจะให้ผลตอบแทนสูงแต่แฝงไปด้วยความเสี่ยงเหมือนกับปูที่เห็นเหยื่อล่อสวยงามแต่ซ่อนกับดักอยู่ ดังนั้นควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องการเงินสำคัญ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรหวังพึ่งโชคชะตามากเกินไปการทำงานหนัก และการบริหารการเงินอย่างมีวินัยจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวเปรียบเสมือนปูที่ขยันสะสมอาหารไว้ในรังทำให้มีกิน ไม่ขาดแคลนแม้ในยามที่อาหารหายาก ด้านความรัก สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์แม้อาจมีช่วงที่เจอปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ด้วยความรักและความเข้าใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยกันเหมือนกับคู่ปูที่ว่ายน้ำฝ่าคลื่นลมแรงไปด้วยกัน ในช่วงต้นเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรักเช่นความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องการใช้จ่ายหรือการจัดสรรเวลาระหว่างงานกับครอบครัวแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะด้วยความอดทนและการสื่อสารที่ดีคุณจะสามารถหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ ตัวอย่างเช่นหากคุณและคู่รักมีความเห็นต่างกันในเรื่องการวางแผนการเงินคุณอาจเสนอให้นั่งลงคุยกันอย่างจริงจังโดยเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย และหาจุดกลางที่ทั้งคู่สบายใจเช่นการแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ออมอีกส่วนไว้ใช้จ่ายสำหรับความสุขของทั้งคู่การทำเช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์หวานชื่น และลงตัวมากขึ้นคุณอาจได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคนรักมากขึ้น เช่นการไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือการทำ กิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกันเหมือนกับคู่ปูที่ได้เต้นระบำรักใต้แสงจันทร์อันสวยงาม สำหรับคนโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆโดยเฉพาะในช่วง หลังวันที่ 15 คุณอาจได้พบกับใครสักคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนเหมือนกับปูที่ได้พบกับคู่ที่เหมาะสมในท้องทะเลกว้าง